ให้เสียงภาษาไทยโดย เผือก ชีวิตของฉันคงจบสิ้นลงแล้วสินะ เฮ้ยทำไมชีวิตของฉันมันถึงได้อับปีขนาดนี้ ชีวิตนายก็อับปีไม่แพ้ฉัน ว่าไงเพื่อนนายกังวลบ้างหรือเปล่า การที่พวกเราต้องดำรงชีวิตอยู่ในคุก ฉันได้ยินมาว่าคุกนี้เขาตุ๋ยตูดกันบ่อยด้วย
ไม่ไม่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกลัวเลยเพื่อน ฉันมีวิธี
โอ้มันคืออะไรเหรอเพื่อน
เอาละเอาละฉันจะบอกสิ่งที่ฉันจะทำให้นายฟัง ฉันจะเข้ากุมอำนาจโดยการล้มคนที่ตัวใหญ่ที่สุดในคุก แล้วฉันจะจัดการให้มันไปหมอบกับพื้น หลังจากนั้นอำนาจก็เป็นของฉัน
ไอ้พวกงั่งได้เวลาลงจากรถแล้ว
นี่สินะผู้กุมอำนาจ เฮ้ย ไปตายซะฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึลงไปหมอบกับพื้น
ไอ้พวก โอ้ย เจ้าหมอนั่นมันกำจัดบิ๊กสไลเบอร์ได้
บิ๊กสไลเปอร์มันเป็นคนดี มีใจมุ้งมิ้ง
แกไปทำมันทำไม ไอ้หอกหักพวกเราลุ่ม
Oh my gosh ไม่ ไม่ ไม่
ไม่เอานะทุกคนเรามากอดกัน เราต้องมีหัวใจมุ้งมิ้งให้อภัยเขา ถ้ามีหัวใจมุ้งมิ้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า บาย